สวัสดีจ้ามื้อนี้สิมาเบิ่งเห็ด ถั่วอีกเด้อมื้อนี้ฝนตก หนาวก็หนาวจ้า แต่ก็อยากมาเบิ่งเห็ดถั่วว่ามันเกิดอีกบ่มาเบิ่งเห็ดกันเด้อบัดนี้เด้อ
ดูพี่น้องเลย
ว่า มันยังเหลืออีกบ่เหลือให้เฮาอีกบ่ตู้ข่อยสิได้มาเก็บ ครั้งสุดท้ายเด้อพุ่นน่ะปรากฏว่ามันเป็นจั่งใดมาเบิ่งเด้อพี่น้อง เห็นบ่ เฒ่าแล้ว เฒ่าก็มีพี่น้อง ไปออดหลอดก็มี หมู่เก็บได้ก็มีเด้อจ้าเด้อ เบิ่งพี่น้อง มีคือเก่าจ้ามีคือเก่าเห็ดมีคือเก่าแห้งหลายคักกว่าเก่าอีกพี่น้องเอ้ย ฮะเบิ่งดู เบิ่ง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  สอนน้ำข่อยบ่ มีหลายคือเก่าเห็ด สิได้เก็บบ่มื้อนี้น่ะ พู้นน่ะ อันนี้น้อยตะปุตะปีก็มีจ้ะ Yes เบิ่งพี่น้อง เกิดอีกบักหลายอยู่ เบิ่งดู เลี้ยวขึ้นไป ขาวอุปุอีพี่พู้นน่ะ พู้นน่ะ พี่น้องเอ้ยขาวๆน่ะแม่นเบิดเด้เนี่ยบัดนี้ตู้ข่อยสิได้มาเก็บกันอีกเด้มื้ออื่นน่ะ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งตอนนี้ เบิ่งดู พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเก็บ เฒ่าถิ่มซื่อๆ แต่ว่าก็มีอันน้อยพู้นน่ะตุปุตะปีอยู่พู้นน่ะ หลายๆอยู่พู้นน่ะ โอ้ยตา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 ยมาหลายคักแท้ แฮ่งเก็บแฮ่งหลายเด้อพี่น้องเอ้ย แฮ่งเก็บแฮ่งหลาย อืม อืม มึงดู หมู่จั่งซี้แม่นเบิดเดะนี่ มึงดู อ๋ออดเอ้ยมาหลายแท้ลูก ฮะ
เดี๋ยวมึงตัวไหนเนี่ยเลย ลองหาเป็นตัวกันนะเดี๋ยวดูกัน
เบิ่งดูพี่น้อง ผุดขึ้นดู โอ้ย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  สอนนำเด้
เอื้อนเขาก็มากันนะ
ผุดขึ้นบ่แม่นหน่อย แฮ่งเก็บแฮ่งขึ้นจ้า เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสิมาเก็บมื้ออื่นเด้อบัดนี้เด้อ มันฝนตกช่วงนี้นะ พากันแม่กับลูกแพะแวะมาเบิ่งกันซื่อๆว่ามันสิขึ้นอีกบ่เก็บไปหอบไป มาเจ็ดเที่ยวหกเที่ยวแล้ว หกเที่ยวเจ็ดเที่ยว มื้อนี้มื้ออื่นสิมาเก็บอีกเด้อจ้าเด้อมาเบิ่งลาดเลาก่อนแต่ว่า มันเต็มผุดขึ้นคักกว่าเก่าอีก มึงดู สอนนำข่อยบ่ แม่กับลูกสิมาลุยเห็ดถั่วอีกแล้วมื้ออื่น แฮ่งเก็บแฮ่งขึ้น แฮ่งมีหลายกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ข่อยมาสะออนคักแท้เห็ดถั่วนี่ เบิ่ง ข่อยจะให้พวกเจ้าเบิ่ง ขึ้นมานี่อีกบาดนี้ หลายให้หลายขาด เห็ด มานี่ เดี๋ยวขึ้นเบิ่งได้อพี่น้องเอ้ย ถึงเฒ่าแน่ถึงบ่เฒ่าแน่ ขาวไปเบิดเลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่น อ่า เอาเบิ่ง สิเบิ่งขามันขาจ้อๆดู ขานี่แห้งแซ่บเด้อขา เบิ่งพี่น้อง สะออนนำข่อยบ่ แห้งเก็บแห้งขึ้น เหลียวลงไปนี่พี่น้องเอ๋ย พุ่นน่ะ ขาว ขาวอุพุหม้องนี้ก็แม่น หม้องหันน่ะแม่นเบิดเด้น่ะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งดอกนี่ดู แห้งเก็บแห้งพูดพี่น้องเอ้ย สะออนนำข่อยบ่ นี่เบิ่งดู เบิ่งดู เนี่ยหมู่จุ่มๆก็มีนี่ อ่า หมู่เฒ่าแล้วเราก็บ่ต้องไปเอามันไปเอาหมู่จุ่มๆเอา มา เบิ่ง เบิ่งแม่ลูกคู่นี้ จุ่มนี่ พี่น้อง มื้ออื่นเด้อมื้ออื่นเด้อสิเตรียมกระตา เตรียมมีด จะได้มาหาเอาเด้อบาดนี่ เบิ่ง โอ้ยขาใหญ่คักขาใหญ่แน่ เอ้อนี่พ่ออีแม่เอ้ยมาหลายคักแท้เนาะสะออนนำข่อยว่าบาดนี่ มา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 มื้ออื่นมาเก็บนำกันเด้อไผอยู่ใกล้ข่อยมาหาข่อยเด้อข่อยสิพามาเก็บ เบิ่งพี่น้องเอ้ยเจ้าอ่อนชวนข่อยบ่ เนี่ย เนี่ย ฝนก็ตก อยากมาเบิ่งเห็ดก็อยากมาเบิ่ง มันก็เกิดขึ้นมาหลายคักกว่าเก่าพี่น้อง เอาซ้ำนี่ล่ะเด้อฝนตกแห้งคักแล้ว แวะมาเบิ่งซื่อๆจ้ามื้ออื่นพุ่นดาเด้อค่อยสิมาอั่นถ่ายคลิปเก็บเห็ดให้เบิ่ง จ้าจ้าจ้าเอาซ้ำนี่ล่ะเด้อจ้าเด้อ พ้อกันมื้ออื่นจ้าสิมาเก็บเห็ดให้เบิ่งอีกเที่ยนึงเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ